สวัสดีนะครับ วันนี้เช้านี้นะครับ สมเด็จง่วนเชียงมหาสารคามนะครับ จะได้พามาชมรถนะครับอีโคคาร์เล็กๆอีกหนึ่งคันนะครับคันนี้นะครับเป็นรถ NISSAN Note นะครับ มาพร้อมกับสีดำนะครับ สีสวยสดใสจริงๆนะฮะมาพร้อมกับราคาพิเศษสุดๆนะครับ วันนี้นะงวดเบาๆนะครับ ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับอ่ะมาชมนะครับความสวยนะครับของอ่า NISSAN Note คันนี้นะฮะตัว V นะครับ มาพร้อมกับเกียร์ออโต้นะฮะ อ่ะมาดูภายในนะครับ สภาพภายในนะฮะเบาะนะครับจะเป็นสี two-tone นะครับ ตัดสีดำนะฮะ โดดเด่นมากนะครับ สวยงามมากนะฮะอ่ะเดี๋ยวดูรอบๆคันนะครับ NISSAN Note ตัว V นะครับคันนี้นะฮะ อ่ะเดี๋ยวดูเครื่องยนต์นะฮะเครื่องยนต์นะครับ วันนี้เรามีอ่าคลิปสั้นๆนะครับ มาให้สมาชิกได้ดูนะครับ ได้เลือกนะฮะได้หลายคัน นะครับ มาดูเครื่องยนต์นะฮะ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง นะครับคันนี้นะฮะ นะครับ สวยงามมากนะฮะอ่ะวันนี้ก็ มาคลิปสั้นๆนะครับ สนใจนะฮะติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ ที่ ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หก แปด เจ็ด แปด นะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ